แตงกวาคือหนึ่งผักที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถที่จะทานได้นะคะ เราสามารถทานเป็นผักเสริมในทุกมื้อได้เลย โดยเฉพาะไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ แล้วก็ระยะที่ ห้า แตงกวาตัวนี้ก็สามารถทานได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับแตงกวาหนึ่งทัพพีก็คือปริมาณผักหนึ่งทัพพีที่เราคำนวณได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราควรที่จะคำนวณออกมาก่อนนะคะว่า หนึ่ง วันเราสามารถทานผักได้ปริมาณกี่ทัพพีค่ะ อาจจะอยู่ที่ หนึ่ง ทัพพี สอง ทัพพี หรือว่า สาม ทัพพีก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละช่วงน้ำหนักตัวค่ะ อย่างเช่นแตงกวาตัวนี้นะคะ เป็นแตงกวาญี่ปุ่น อาจจะมีปริมาณที่เยอะมากเกินไปค่ะสำหรับไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะที่ ห้า เราอาจจะแบ่งสักประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ แบ่งทาน หนึ่ง มื้อ และอีก หนึ่ง มื้อก็มาทานอีกครึ่งผลแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแตงไทยบ้านเรานะที่มีปริมาณลูกเล็กๆแบบนี้อ่าครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะทาน หนึ่ง ลูกได้เลยใน หนึ่ง มื้อนะคะ หรือว่าบางท่านแบบว่ามีความเป๊ะมากก็อาจจะแบบหั่นเป็นชิ้นคำนะคะ แล้วก็วางในปริมาณ หนึ่ง ทัพพีได้เลยค่ะสำหรับตัวผักเนี่ยเราจะไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะคะ เพราะว่าผักแต่ละชนิดนะคะจะมีน้ำหนักที่แตกต่างกันออกไป เราเลยจะใช้ทัพพีในการตวงค่ะ และสำหรับท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของการดูแลอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไตอ้อมขอแนะนำคู่มือกินดีไตดีชีวีมีสุขเล่มนี้ค่ะ คู่มือเล่มนี้นะคะ รวบรวมสาระความรู้สำคัญที่ผู้ป่วยโรคไตควรทราบไว้แบบครบถ้วนค่ะ และนอกจากนั้นยังมีอีก หนึ่งร้อย เมนูอาหารคาว อีก ยี่สิบห้า เมนูขนมหวานและ สิบห้า เมนูเครื่องดื่ม รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ เมนูอาหารหวานคาวเลยค่ะ และนี่ก็เป็นส่วนของสาระความรู้สำคัญที่ผู้ป่วยโรคไตควรทราบค่ะว่าอันไหนที่บ้างที่เราสามารถทานได้ หรือว่าอันไหนที่เราไม่ควรทานค่ะ รวมไปถึงการดูแลค่าไตของเราด้วยนะคะ การอ่านผลตรวจว่าตอนนี้ค่าไตของเราตัวไหนสูงตัวไหนต่ำ เราจะต้องไปปรับลดตรงไหนค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่มือที่ผู้ป่วยโรคไตควรมีติดบ้านไว้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนดูแลผู้ป่วยโรคไตก็สามารถที่จะนำคู่มือตัวนี้ไปปรับการดูแลผู้ป่วยโรคไตได้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับท่านใดที่สนใจคู่มือกินดีไตดีชีวีมีสุขเล่มนี้สามารถกดลิงก์โปรไฟล์หรือว่ากดที่ ไลน์ นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถกดที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลย ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ค่ะ